ตีหรืออย่าไปเครียดให้เขาเด้อ
เมน
แจกอีกแล้วค่ะเจนก
ทางเรื่องเขาเกี่ยวก็ได้
ฮะ
บอสแจก
บ่เบิ่งมันบ่
แจกเงินให้
สาร
เห็นน้องๆแดนเซอร์ไปซื้อเครื่องสำอางซื้อของ
ไอเม่นบ่เอาติ อาด
ซื้อของที่จำเป็น
แม็ก
ต้องมี
แม็ก
แม็กเอาว่าลูก
ช่วงออกงานนะคะ
แม็กโจ๊กเกอร์เอาบ่
แม็กจุก
ไอแม็กเอาบ่
คนละพัน
เอาบ่บ่เอาติ
คนละพันนะคะ
โอ้บ่เอา เอาบ่เออ
โจ๊กเกอร์
เอาบานเปล่าแม่ตี
ไปไปสำรองสำรองดู
โทน เบิร์ด
ทนทนเอาบ่ลูก แล้วแล้วแล้วค่าตัวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่เคลียร์นะลูกเพราะครูต้อยยังไม่ว่างนะ ค่าตัวที่เราเราทำงานวันวันที่แล้วอ่ะ
น็อต บอลลูน
เอายุติเบิร์ด
เอา
งัวน้อย
คนละพันหาตัวนี้แม่ประมาณพันหนึ่งคนละพันห้านะคะทุกคน เมื่อกี้ดูผิด คนละพันห้านะคะ
ฟิล์ม อีมิก ปาย อ้อยเก่า โน้ต พีท พีท บิลลี่ ดินสอ ดินสอไม่เอา โอ
ป๊าดก็ดีเดี๋ยวคือเอา
ซีเจ
พ่อได้นอนสองชั่วโมงนี่มัน
แคมป์
ตื่นแต่หกโมงพุ่น
เออแคมป์ทำไมเอาอ่ะ <laughs> อยากเสียสิทธิ์
ปอน
เลือดค่ะ
เออ
กาแฟ
มันนั่นมันอยากเป็นอันนั้นอันนี้มันพ่อผ้าเฮ็ดแนวใดมันดีมันบ่อยากเฮ็ด
นิว
อุ๊ย
ฟอร์ม
แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน สำเนียก่อนค่ะ